ศึกเดือดเวที SEA Women's V-League 2025 เลก 2 ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพ จบลงพร้อมเสียงเชียร์ลั่นสนาม และแน่นอนว่า part ที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงสาว่าจัดเต็มประกาศรางวัล Dream Team สนามนี้ มีทั้งคนเดิม คนใหม่ และคนที่ต้องหลีกทางให้เพื่อน Star MVP บวก Best Opposite Hitter เหงียนทีบิงเตียน สาวตบสายโหดแห่งเวียดนาม ฟาดทีเหมือนติด missile ยิงกระจายจนพาทีมคว้าแชมป์ในบ้าน ฟอร์มร้อนจนต้องยกสองรางวัลให้ไปเลย Target Best Setter พรพันธ์เกิดปราด สุดยอดมือเซตที่มองเกมขาดเหมือนอ่านสคริปต์ไว้แล้ว บอลทุกลูกแม่นเป๊ะไม่มีหลุดฟอร์ม Best Outside Hitter สัชชูออนโมกศรีกลับมาโหดเหมือนโกรธใครมา ตบทะลุบล็อกให้แฟนๆ ได้เฮ วิถีนิวกวิน ปีกตัวจี๊ดจากเวียดนาม ทั้งรุกทั้งรับ ครบเครื่องจนแฟนเจ้าบ้านยกนิ้วให้ Shield Best Middle Blocker จันทีบิ๊กถุย เสากลางสายแข็งของเวียดนาม บล็อกแน่น เล่นบอลเร็วเนียนตา วิมลรัตน์ธนพันธ์ ดาวดวงใหม่ของไทย โดดขึ้นมาสอดแทรกทีมใหญ่ด้วยเกมบล็อกโคตรมีคุณภาพ ติดโผ พอยเอาสรุปแบบบ้านๆ เวียดนามกวาดรางวัลไปแบบจุกๆ สะท้อนฟอร์มสุดร้อนในบ้าน ไทยยังคงความนิ่งไว้ได้ โดยมีพรพันธ์กับชัชชุออนเป็นกำลังหลัก ส่วนฟิลิปปินส์ก็ไม่ยอมแพ้ ส่งจัสตินจาซาเรโนขึ้นแทน Best Libero แบบสมศักดิ์ศรี